เผอิญดันลืมตาพอลืมตามาก็หัวอย่างเดียวเลย
ที่ที่เราถืออยู่ก็เล็งไปที่หัวอย่างเดียวเลย
หัวอย่างเดียวหัวกับคอไล่หมดเลยหกสิบเจ็ดแผล
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะกดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีใครเคยฟัง อี พี ของอั๋นเก้านิ้วไปที่เคยพูดเรื่องน้ำแข็งทุบหัววันนี้เรามาเจอกับบุคคลคนนี้ที่เขาเคยเป็นคู่อริกันผมจะพาทุกคนไปพบกับเขาเลยดีกว่า นนท์ ไม้เลื้อย
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
เอาล่ะครับนะสมกับที่รอคอยดีกว่า เอฟ ซี ในช่องนะเรียกร้องมาว่าพี่ทำไมไม่เอาเด็กสุพรรณมาเล่าบ้างทำไมไม่มีคนสุพรรณเลยวันนี้พี่โค้กจัดให้แล้วและนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับผมก่อนอื่นสวัสดีนนท์ ไม้เลื้อยสวัสดีครับแนะนำ
สวัสดีครับ
ชื่ออย่างเป็นทางการนะชื่อจริงนามสกุลจริง
สวัสดีครับผมอนนท์ ล่มโพชีครับหรือนนท์ ไม้เลื้อยครับ
ฉายามาจากไหนฮะ
คือเขาเรียกกันเพราะว่าในตัวเราเนี่ยสักลายไม้เลื้อยทั้งตัวเลยครับครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่าไม้เลื้อยถ้าเป็นข้างในถูกไหมฮะนี่นะเนี่ยสองข้างเลยคือจะบอกว่าทั้งตัวไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทั้งตัวครับทั้งตัว
ผมรู้ข้อมูลมาเคยเป็นสัปเหร่อ
ใช่ครับเคยทำ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ทำศพมาก็ตั้งแต่ตอนเล็กๆแหละเราบวชชอบบวชเณรหน้าหน้าหน้าไฟเริ่มต้นจากการที่แบบว่าเราชอบดูศพศพทุกศพเราต้องได้ดูก็เลยบวชพอบวชแล้วเนี่ยก็เหมือนเราได้รู้จักกับสัปเหร่ออย่างเงี้ยชอบเขาทำศพอะไรแบบเนี้ยเล่นวิชาอาคมอะไรเราก็ชอบไปในแนวแบบนั้นเลยก็ศึกษามาเรื่อยครับก็อยู่กับอาจารย์ก็มาเป็นลูกศิษย์แก
ครับ ผมตอนแรกผมไม่รู้เนี่ยนะว่าคนคนนี้แหละที่เคยมีเรื่องราวกับอั๋นเก้านิ้ว อี พี อั๋นเก้านิ้วเคยเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องตอนที่ย้ายไปเรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่ครับ
แต่เราไม่ได้เริ่มจากตรงนี้นะเราต้องเริ่มย้อนไปในวัยเด็กก่อนเลยดีกว่านนท์ ไม้เลื้อยเกิดที่ไหนฮะ
เกิดที่บางปะมาครับ
จังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่ครับ
คุณพ่อเป็นคนที่
สองพี่น้อง บ้านช้าง
สองพี่น้อง คุณแม่
อ่าอยู่วัดบึงคาสาลีครับบางปะมา
ก็คือสุพรรณร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สามสิบสองครับ
มีพี่น้องหมดกี่คน
สี่คนครับ
เราเป็นคนที่อะไร
คนสุดท้อง
ขออนุญาตถามนะครอบครัวเราเกิดมานี่ความสมบูรณ์แบบแค่ไหน
ครับ ก็ระดับหนึ่งครับ
ถ้าฐานะเลือกเป็นระดับระดับประมาณไหนฮะ
ก็ไม่สูงแหละเรียบๆไปเหมือนชนบททั่วไปกลางๆนะครับใช่
กลางๆ ใช่ไหมคุณพ่อทำอาชีพอะไร
ตอนก่อนเพาะพันธุ์กุ้งก้ามกรามแล้วก็ทำนาครับ
แล้วคุณแม่ฮะ
ทำเหมือนกันครับ
ตอนเรียนบ้างตอนเรียนผลการเรียนเป็นไงฮะ
ประถมก็ เกเรแหละดื้อๆนะครับ
ตั้งแต่ประถมแล้ว
ใช่
ยังไงเลย
ไม่ค่อยเข้าโรงเรียนหรอก
อืม
ก็สักยันเก้ายอดตั้งแต่อยู่ป ห้า
ป ห้าสิบขวบสักแล้ว
ครับ ครับ
แล้วมีใครชักชวนหรือเราต้องการอยากจะได้รอยสักอันนี้เอง
ชอบชอบชอบพระสักเป็นไงเราก็เลยให้ท่านสักให้ชอบด้วยแล้วก็พระลงของให้ด้วยอะไรด้วย
คือก็คือคนอื่นนี่ก็คือมาลงมาสักด้วย
มีครับมีมีแต่ก็พระแกก็ไม่ได้ค่อยสักให้ใครมาก
ครับ
พี่น้องสามคนก็คือสักเก้ายอดเหมือนกันหมดทุกคนครับ อาจารย์เดียวกันหมดผมเนี่ยเป็นคนที่สองพี่ชายคนโตเป็นคนแรก
อ๋อ แล้วพระเขาบอกไหมว่าเฮ้ยหนูยังเด็กอยู่สิบขวบ
บอกบอกบอก
แล้วเราว่าไง
ไปทุกวันไงตื้อตื้อจะเอาให้ได้ครับ
จะเอาให้ได้ วัดกับโรงเรียนแต่เลือกที่ไปอยู่วัดแล้วจบชั้นประถมไหมฮะ
ใช่ครับ จบจบครับ
จบป หก
จบป หกครับ
ต่อมัธยม
ครับ
จบม สามไหม
ไม่จบ
เพราะอะไรฮะ
เกเร
เกเรในชั้นมัธยมระดับเท่าไหร่
ครับ มสอง
ขอเล่านิดนึงมันเรื่องอะไรฮะที่ถึงขนาดว่าต้องจบการเรียนแค่ชั้นม สอง
มันเพื่อนเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยที่อยู่มสามเนี่ยมีปัญหากันกันในโรงเรียนท้าต่อยกันอะไรกันคือไม่อยากจะมีเรื่องไม่มีไม่ไม่อยากจะมีปัญหาไม่ใช่ว่าไม่เอาเพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยก็คือเรียนเป็นเด็กเรียนอะไรเงี้ยขึ้นรถคันเดียวกับเราไปไหนมาไหนก็คือคอยดูแลเราแหละอยู่ตอนอยู่เรียนมัธยมนะครับในโรงเรียนก็ยกพวกกันมายกมาจะมาเล้าให้ให้ให้ต่อยให้อะไรกันได้
คือจะให้ต่อยกันให้ได้
ใช่เราก็ว่าคนมันไม่ต่อยอะมึงจะเอาอะไร
อืม
มึงกับกูนี่
เราออกตัวเองเลย
เราออกตัวเอง
อ่ะพอเราพูดไปคำนั้นปุ๊บ
ก็ต่อยตัวตัวนะ
อืมเป็นไงฮะผล
ต่อยทีเดียวครับล่วงไปเลย
ฝั่งเขาล่วงไปเลย
ครับก็เหมือนแบบว่าสมัยเด็กๆอ่ะเอาง่ายมาสองมาสามมึงต่อยกูก่อนดิกูต่อยมึงก่อนดิ
ครับ อ่ะ อ๋อก็คือท้ากันไปท้ากันมา
ใช่แต่ผมมันไม่ได้ท้าเขาเนี่ยท้ามามึงต่อยกูก่อนสิเราก็
รออะไรอ่ะ
ต่อยเลยแม่มารับนักเรียนกลับหมดแล้วเหลือแต่เราอยู่กับฝ่ายปกครองทางโรงเรียนก็เหมือนเชิญออกดีกว่า
อืม
เพราะว่ามันหลายเรื่องหลายราวก่อนหน้านี้ก็ทั้งมีดทั้งบุหรี่ทั้งอะไรที่เจออยู่ใต้โต๊ะที่เรานั่งแหละ
อืม อ๋อก่อนหน้านี้ก็มีแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับ
ซึ่งผิดกฎระเบียบโรงเรียนหมดเลยแต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าเชิญแม่ไปก็เลย
ใช่ใช่ ไปเชิญเชิญเนี่ยไปไปที่โรงเรียนเนี่ยไปที่บ้านเนี่ยนะจากโรงเรียนไปที่บ้านเนี่ยเยอะมากไปจ้างวินมอไซค์มาเป็นอาใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วเขาเป็นแค่วินมอเตอร์ไซค์
วินมอไซค์
แต่ไม่บอกว่าเป็นอาเราถูกไหม
เป็นอาเรา ใช่ครับ
อืมแต่ครั้งนี้คือแม่เลย
แม่เลยครับ
ก็เลยต้องพักการเรียน
ใช่ไม่เรียนเลยแม่ถามว่าเรียนต่อไหมไม่เรียนคือแม่จะให้ย้ายโรงเรียนอื่นอะไรเงี้ย
ครับ
คือไม่เรียนแล้ว
เพราะอะไรทำไมเรามีความคิดที่ไม่อยากเรียนแล้ว
มันไม่ใช่ทางแล้วนะคือเราไม่ได้หาเรื่องนะตอนที่เราเข้าไปในโรงเรียนเรื่องมันเขาจะคอยมีมาหาเลยเพราะผมเนี่ยถ้าถ้าถ้าน้องๆคนทั่วๆไปเนี่ยจะรู้เลยว่าผมไม่ใช่คนหาเรื่องคนเราแค่ไม่ไม่ไม่ยอมใช่ไหม
ครับ อืม
ถ้ามันเรื่องความถูกต้องอะไรเงี้ย
เราคิดที่จะออกมาทำอะไรในเมื่อเราไม่เลือกที่จะเรียน
แม่ทำฟาร์มเพาะพันธุ์กุ้งอยู่ตอนนั้นก็จะไปอยู่กับแม่นี่แหละแต่ก็ไม่ได้ทำหรอกเอาง่ายๆว่าสมัยเด็กๆก็แบมือขอตังค์แหละแม่มีตังค์แม่นู่นแม่นี่แม่ก็ให้ตลอด
ครับ ก็เลยบอกว่าแม่ตามใจเรามาก
ใช่แม่ตามใจมาก
ลูกคนเล็กแล้วเส้นทางชีวิตเราเกิดอะไรขึ้นในการที่เรามาอยู่กับสัปเหร่อ
เราชอบบวชบวชมาก็ต้องเห็นศพอ่ะชอบดูศพก็เลยต้องดูศพตลอด
ชอบดูศพ
ใช่ครับ
มันเกิดขึ้นมาเองเหรอ
เกิดขึ้นมาเองครับคือศพทุกศพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศพใครเนี่ยขอให้ได้ดูขอให้ได้จับขอให้ได้ช่วยยกอะไรประมาณนี้
ก่อนที่เราจะไปเป็นสัปเหร่อนะเราเป็นอย่างนั้นอ่ะแล้วยังไงแล้วผันตัวมาตอนไหนได้เป็นสัปเหร่อเต็มตัว
ใช่ครับ เริ่มโตขึ้นมาแล้วอยู่กับอาจารย์ตลอดแล้วเริ่มต้องต้องทำเองแล้วเริ่มต้องมัดเองเริ่มต้องทำน้ำมนต์เองเริ่มต้องทำอะไรเองแต่ก็ยังมีอาจารย์ที่แบบว่ายังกำกับอยู่ด้วยเพราะว่าเนี่ยณตอนนั้นอะคืออาจารย์บอกว่ารอให้บวชเรียนก่อนค่อยค่อยรับเต็มตัวแต่ตอนนี้ทำแบบนี้ไปก่อนใช่
ครับ เขาเรียกว่าเป็นลูกมือเขาเป็นผู้ช่วยไปก่อนแล้วมารับเต็มตัวเมื่อตอนอายุ
ใช่ ใช่ ก็หลังจากบวชมาแล้วออกจากคุกมาเนี่ยที่ประกันออกมาก็มาทำอยู่สองศพ
ก็จะบอกว่าเกิดเหตุก่อน
ใช่ก่อนหน้านั้นเราก็เป็นลูกมืออาจารย์ตลอดแหละแต่ลูกมือนะมันก็ต้องทำตลอดแหละเพื่อที่จะให้คนอีกหลายๆคนเห็นและยอมรับบ้านทุ่งบ้านนอกเนี่ยถ้าคุณทำไม่ได้หรือถ้าคุณทำไม่ดีเนี่ยเขาไม่ให้คุณทำหรอกศพอ่ะเขาก็ต้องไปหาอาจารย์หรือว่าสัปเหร่อที่เก่งๆมาทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เนี่ยนะน้องๆสัปเหร่อเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆใครก็ได้ที่จะมาเป็นหรือมาทำ
ใช่ใช่
ต้องมีการฝึกฝนการเรียนมีวิชาจากครู
ใช่ ครูใช่ครับครูบาอาจารย์ครับ
ถูกไหมฮะ สัปเหร่อเนี่ยกว่าจะเป็นยากไหมและทำอะไรบ้างขั้นตอนเขามีอะไรบ้างที่จะต้องทำต่อศพศพหนึ่งแต่ยังไม่เป็นเต็มตัว
ใช่ครับช่วยอาจารย์
ช่วยอาจารย์
ใช่
จนเป็นศิษย์เอก
ใช่ครับ
อ่ะผมอยากรู้วิธีขั้นตอนการเป็นสัปเหร่อเนี่ยคือทำอะไรบ้างครับ
ก็ศพมาวัดก็ตั้งทั้งเตียงเอาศพไว้ก็รดน้ำศพก่อนรดน้ำศพเสร็จก็เอาศพลงโลงก็ต้องทำน้ำมนต์ธรณีสารเบิกโลงแล้วก็เอาศพลงโลงมาตาสั่งเอาศพลงโลงนั่นคือจบขั้นตอนแรกแล้วง่ายๆจริงๆสัปเหร่อไม่ได้ทำยากหรอกก็คือพอศพลงโลงมาตาสั่งปุ๊บศพก็จะอยู่ในโรงเย็นสามคืนห้าคืนบ้างแล้วแต่จะไว้อย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
พอคืนสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะเผาเนี่ยก็จะต้องมีการชักโลงเย็น
คือในการมัตตสังเนี่ยขอย้อนนิดนึงนะต้องมีคาถาต้องมีอะไรไหมสะกดวิญญาณอะไรก็คือนนท์ก็ท่องได้หมด
มีครับ มีครับ ได้ครับแต่แต่แต่จะให้มาท่องอย่างเงี้ยมันของของเล่นไม่ได้ไม่ได้ใช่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 
ในตอนที่เรา ไม่ได้ไม่ได้คือผมไม่ได้ไม่ได้ท่องคือจะบอกว่าตอนมัตตสังเนี่ยเราท่องไว้เนี่ยท่องไว้
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นการจับทบทบทบใส่โยงนะเขาเรียกใส่โยงเขาจะไม่ได้เรียกใส่สิญนะก็ก็คือต้องทบทบจากเส้นเดียวอะที่มันเป็นเล็กๆให้ให้มันหนาๆก่อนที่จะมัดมือแล้วก็ไปตึงคอไว้
ท่องตลอด ครับ นั่นแหละคือนั่นแหละคาถาจะท่องตอนนี้
ใช่ครับตั้งแต่ทำน้ำมนต์ธรณีสารแหละพรมโลงกินเองเบิกโลงฟันโลงเพื่อจะเบิกโลงว่าโลงนี้เป็นโลงของใคร
ที่พูดมานี้ท่องคาถา
ได้ครับได้ได้
ทุกขั้นตอนหมด
ได้
นั่นอันนี้คือขั้นตอนของการเป็นสัปเหร่อเราเนี่ยการเป็นศิษย์เอกเนี่ยเราเราทำโดยที่ไม่มีครูมาเลยได้ไหม
ณตอนนั้นทำได้แล้วครับทั้งคาถาอะไรทำได้แต่คือการยอมรับที่ว่าเรายังไม่ได้บวชเรียนความเชื่อถือของของคนในหมู่บ้านหรือคนอะไรเฮ้ยยังไม่ได้บวชเรียนเลยอะไรเงี้ย
ครับ
มาทำเงี้ยมันทำเป็นจริงเปล่าอะไรจริงแต่คนก็เห็นตลอดว่าอยู่กับอาจารย์มาตลอด
อ่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะมันเกิดเหตุก่อนที่เราจะได้เป็นสัปเหร่อเต็มตัว
หลังจากหนีคดีปีห้าศูนย์ร่วมๆปีครับมีคดี
มีคดี คดีอะไรฮะ
ยิงกันแล้วก็ฟันกัน
อืม
ตีกัน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุสิบเจ็ด
เกิดอะไรขึ้นนะ
ก็มีเรื่องกันเนี่ยแหละไอ้คดีก่อนที่จะหนีไปนะก่อนที่จะเป็นคดีที่เข้าคุกนะครับงานกินเลี้ยงงานบวชรุ่นพี่ไปเราก็ไปก็ยกพวกกันไปแหละมันเป็นปีใหม่พอดีอ่าหนึ่งมกราปีห้าศูนย์
อื้อหือ
เป็นปีใหม่พอดีตอนเนี้ยมันตรงกับงานบวชเพื่อนรุ่นพี่ที่ปากทางบ้านเราเนี่ยไม่ไกลจากบ้านเรามากหรอกพี่ชายก็ไปกันสิบเจ็ดคนทีแรกน่ะเราไม่ได้ไปงานบวชกะจะไปบวชตอนเช้าคือนั้นก็คือฉลองปีใหม่ก็คือฉลองกันอยู่ที่บ้านป้าคนหนึ่งเนี่ยที่วัยรุ่นจะมารวมก็มีเหล้ามีทุกอย่างเตรียมให้พร้อมแล้ว
ครับ
ก็นั่งกันอยู่งี้รุ่นพี่มาตามบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยพวกอลิงบอกว่าไม่เห็นหัวเด็กดอนตะยี่เลย
อืม
อะไรประมาณนี้
เด็กดอนตายี่ก็หมายถึงพวกเรา
ใช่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 พวกเราก็เลยขึ้นเลยก็เลยรวมกันแล้วก็ไปพอไปเนี่ยพอไปในงานเนี่ยก็เอาซองนะใส่พอหน้ากำลังขึ้นร้องเพลงอยู่
ครับ
ไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับเพื่อที่จะมากินต่อที่งาน
ครับ
อ่าแล้วก็จะให้ซองบนพอนาคบนเวทีแหละ
ครับ
แล้วก็เดินกลับเดินกลับข้ามสะพานไป
ครับ
ดนตรีก็เล่นไปคนกินเลี้ยงก็กินไปตอนนี้จะกลับไปแค่รู้ว่ากูมาแล้ว
อ่าไอ้ที่บอกว่าไม่เห็นหัวเนี่ยไม้เห็นแล้ว
ใช่ ใช่หมายเห็นแล้วตอนนี้พอเราจะกลับเนี่ยระหว่างที่เราจะกลับเนี่ยมันมีมอเตอร์ไซค์ดับไฟมารวมๆยี่สิบคันเราก็เราเห็นแล้วว่าพวกมันแน่นอนเราก็กระจายลงไปในในในบ้านข้างๆทางเนี่ยเพื่อที่จะไปเอาอาวุธใช่
ครับ ที่ตามข้างทางนะ
ใช่ทีเนี้ยฝ่ายคู่อริเนี่ยอยู่บนถนนเนี่ยเต็มเลยทั้งมีดทั้งไม้
เขาเตรียมการมาเลย
ทั้งแป๊บ ใช่
ครบอาวุธครบมือ
ใช่เราก็อยู่กันหกคนทั้งหมดสิบเจ็ดแต่อยู่ณตอนนั้นที่มี
ในจุดๆนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ตรงไฟอยู่กันหกคนก็จะมีรุ่นพี่ก็จะมีจอบมีไม้
หกคน อืม
ผมก็ไปได้ไม้ลังน้ำปลาเทน้ำปลาบ้านเขาทิ้งอ่ะทุบลังแล้วก็เอาไม้มา
ก็ยังดีกว่ามือเปล่า
ก็ยังดีกว่ามือเปล่าใช่ก็เลยไปยืนตอนนี้จังหวะที่เขาจะเข้ามาเปิดเนี่ยมาฟันผมดิ่งมาฟันผมคนแรกใช่ใช่
ครับ ดิ่งมาฟันเราเลยเป้าหมายอยู่ที่เรา
ใช่เป้าหมายคืออยู่ที่ผมเหมือนแบบว่าไปไหนก็มึงไอ้นนท์นะพวกไอ้นนท์
ก็คือว่าเราเนี่ยนะชื่อแรกเลยที่เป็นหัวโจก
ใช่ใช่ดิ่งมาตอนนี้ดิ่งมาเนี่ยพอใกล้เราจะฟันเนี่ยจริงๆนะเราก็คนกลัวมีดเนี่ยไม่มีใครไม่กลัวหรอกเราก็เอาไม้ที่เราถือเนี่ยเฟี้ยงไอ้คนที่จะเข้ามาฟันเราเนี่ย
อืม เอาแล้วไงจากที่มีไม้เฟี้ยงไปแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
ก็คือไม่ไกลกันมากตอนนี้จังหวะหลบไม้พี่ชายคนโตกอดลัดลงไปข้างล่างซัดกันอยู่ตรงนั้น
ครับ อืมอ๋อพี่ชายวิ่งไปกอดคนที่ถือมีดไว้
ใช่
ถูกไหมฮะแล้วก็ล้มกิ้งล้มเกลือกกันไป
ใช่ ใช่ครับ
ไปต่อยกันข้างล่างอืมแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่ เสียงปืน
ดังขึ้นปังปัง
ดัง ใช่ทางนู้นไปฝั่งทางนู้นกูไปออกคนละทางสองทาง
ครับ อืม
เหลืออยู่กับพื้นเนี่ยสามคนคนที่โดนยิงคนหนึ่ง
ครับ
คนที่โดนที่เข้ามาฟันผมที่พี่ชายเนี่ย
ครับ
คนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ล้มอยู่ที่ที่รถพวกทางนู้นก็ถอย
อืม
เพราะมันมีเสียงปืนแล้วนี่ตอนนี้คนที่ซวยที่สุดก็คือคนที่จะมาฟันผมเนี่ยแหละ
อืม
ใช่เจ็บหนักสุดไม่ใช่คนที่โดนยิง
อืมแล้วหลังจากนั้นเราก็
ไปช่วยพี่สามคนพี่น้องลากขึ้นบนถนน
อืม
ก็นั่งคุกเข่านะก็คือหัวเท่าไหร่แล้วก็คือซัดกันจนแบบว่า
หมดแรงแบบหมดเรี่ยวแรงที่จะแบบว่าเอาตัวขึ้นมาเดินไปธรรมดาแล้วอะ
หมดแรงแล้ว ใช่ ใช่ใช่ใช่ พี่ชายคนก็คนมันถ้าปล่อยมือเนี่ยคือหน้าเท่าไหร่ลงไปแล้ว
ครับ
ก็คือพี่ชายคนก็จับไว้งี้
อืม
ผมอีกคนก็จับไว้งี้
ต่างคนต่างช่วยพยุงกัน
พยุงคนนี้แหละให้นั่งคุกเข่าให้ได้
อ๋อ
แล้วก็พี่ชายอีกคนเนี่ยอเนกเนี่ยพี่ชายผมเนี่ย
ครับ
ไม้หน้าสามจามกลางหัวอย่างนี้ต้มใส่ไปเลยหัวเปิด ก็หนี
แล้วก็หนีกันไป
ใช่แยกย้าย
ครับ
แต่เราในคนสุดท้ายเขาไปกันหมดแล้วทิ้งเราอยู่ที่เกิดเหตุวิ่งไกลเหมือนกันมีมอไซค์จอดรออยู่คันหนึ่ง
เอา อืม
แล้วก็หนีไปต่างคนต่างแยกย้ายหนีกันไป
อืมอันนี้คือเหตุการณ์แรกที่ทำให้ชีวิตที่ต้องอยู่บ้านเนี่ยต้องระหกระเหินก็คือว่าหนีออกไปที่
นี่ครับ ไปอยู่ประจวบ
ก็กระจัดกระจายกันหนีหมดเลยถูกไหม
ใช่ครับสิบเจ็ดคนก็คือในหมู่บ้านเนี่ยคือแบบว่าแทบจะล้างเลยวัยรุ่นในตัวแบบว่าดื้อๆเก๊ๆเนี่ยไปคนละทางสองทางเนี่ย
ครับ
บางคนก็ไป ทำอาชีพอะไรได้ดีไปมีเมียอะไรเงี้ยแต่ชื่อบนโรงพักเนี่ยหลังจากเช้าวันนั้นอะมีสี่คน
นั่นก็คือ
พี่น้องเราสามคนแล้วก็รุ่นพี่ข้างบ้านอีกหนึ่งคน
อืม ตอนนั้นก็อยู่ไม่ได้แล้วก็หนีไปประจวบ
ใช่ ใช่ครับ
หนีไปกับใครครับประจวบมีญาติพี่น้องหรือว่าอะไร
มีญาติพี่น้องอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ครับทำรับซื้อสับปะรดแล้วก็มะพร้าวแล้วก็ทำร้านอาหารอยู่ด้วย
อืม แล้วเราก็ไปทำกับเขา
ไปอยู่ที่นั่นใช่ญาติเป็นพี่น้องกับแม่ใหญ่
อืม แล้วไปทำอะไรฮะ
เลี้ยงสับปะรดอ่ะเราไปอยู่เฉยๆเขาไม่ได้บ้านเขาจะไปนอนอย่างเดียวก็ไม่ได้เหมือนที่เราอยู่เราต้องช่วยเขาทำเขาทำละ
ครับผมทดแทนกันไป
ใช่
ก็ไปเรียงสับปะรด
ใช่ไปเลี้ยงสับปะรดใช่เพื่อส่งเข้าโรงงาน
ขึ้นรถ ไหวไหม
ไม่ไหว
เพราะอะไรไม่ไหว
ไม่เราไม่เคยทำงาน อันนี้ชีวิตเด็กๆเราไม่เคยทำงาน
ก็คือว่าอยู่บ้านเนี่ยมีอะไรคือแม่ขอตังค์หน่อยเอาอะไรก็แม่ตังค์หน่อยพอไปทำอย่างนั้นไม่ไหวเลยแล้วทำไงแล้วอยู่ตรงนั้น
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ถ้าถามว่าทำได้ไหมทำได้ทุกอย่างแต่มันไม่ใช่ตัดสินใจไม่อยู่แล้วกลับกรุงเทพ
อ้าว
บ้านอา
บ้านอาอีก
ครับ
ที่ที่ไหนฮะ
ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งมาทำอะไรครับ
มามาอยู่กับอาอาเนี่ยทำกุญแจรับทำกุญแจแล้วก็ขายหวยแล้วก็ทำรับซ่อมนาฬิกาด้วย
ครับ อืม ครับ ก็มาช่วยเขา
แล้วก็ใช่แล้วก็ขายผักตะกร้าละสิบบาทเนี่ย
ครับ
แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งที่เป็นกำกำละสิบบาทเนี่ยครับมาช่วยแต่อย่างนี้หยุดทำได้
อืม อืมงานไม่ไม่หนักอะไรมากถูกไหม
ใช่งานไม่หนักจะมีเปลี่ยนถ่านเจาะรูสายตัดสายเปลี่ยนสายล้างเครื่องอะไรเงี้ยที่เป็นแบบว่าเบสิกพื้นฐานธรรมดาเนี่ย
โอ้ไปทำงานกับอาเนี่ยนะจนมีเงินเก็บเลย
ใช่ทำนาฬิกาเนี่ยใช่ใช่ใช่อาก็เขาให้ห้าร้อยแปดร้อยพันเสื้อผ้าอะไรก็ให้อะไรเงี้ยก็ซื้อเสื้อผ้าเนี่ยไปอยู่กรุงเทพอ่ะมันเป็นใส่เสื้อผ้าแบบบ้านนอกไม่ได้แล้วอาก็จะให้ใส่พวกเสื้อยี่ห้อพวกอะไรหน่อยเงี้ย
ครับ ครับ
ไม่งั้นมันเหมือนมันบ้านนอกแต่จริงๆเราไม่ได้อายหรอก
อืม นานไหมไปอยู่นานไหมในการหนีเรื่องนี้แล้วกว่าจะกลับมานี่คือระยะเวลากี่เดือน
จากจากที่ประจวบมามาลาดพร้าวร้อยหนึ่งเนี่ยรวมๆกันรวมๆปีครับ
แล้วกลับมาอยู่ที่บ้านเราได้ไงอีกครั้งอะ
อยากกลับบ้านมาหาเพื่อนคิดถึงอาลงทุนให้แล้วจะเปิดร้านซ่อมนาฬิกาที่แบบว่ามันมันมันร้านไม่ใหญ่อะมันเป็นตู้ตู้หนึ่ง
คือจะเปิดให้แล้ว
ครับ
แต่
คิดถึงเพื่อนเพราะชีวิตคืออยู่แต่กับเพื่อนอะกลับมาก็พอมาอยู่กับเพื่อนแล้วก็ไม่ไปแล้วผมไม่ไปแล้วแม่เคลียร์คดีจบด้วย
ก็เลยอยู่กลับมาอยู่ที่
ที่สุพรรณ
สุพรรณอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ใช้ชีวิตยังไงต่อ
เป็นคนดีอยู่หลายเดือนอยู่นะงานวัดไม่เที่ยวเพื่อนมีเรื่องก็ไม่ได้ไปกินเหล้าก็ไม่ได้กิน
เพราะอะไรเรามีความคิดตรงนี้มาว่าเราจะไม่เกเรไม่ดื้อ
แผลยังใหม่อยู่
คือเก็บตัวก่อน
แม่เสียตังค์บ่อยๆไม่ไหวแล้วเพราะก่อนอันนี้ไม่อีกหลายเรื่องแต่เราไม่อยากท้าฟาร์มไปที่แม่แบบเสียตังค์
เบากระเป๋าตังค์แม่มั่ง
ครับ
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
คือเพาหน่อย
ใช่เพราะไม่
คือชะลอไว้หน่อย
ไม่ไม่ไม่ใช่ผมคนเดียวนี่พี่ชายอีกสามคน แต่ละคนก็แต่ละเรื่องกันไปแหละแต่จะหนักๆกับเราเนี่ยแหละ
แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุจนได้และเป็นคดีความทำให้ต้องติดคุกติดตาราง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มานั่งเล่าในวันนี้
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นนะเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อย
เราอยู่บ้านเนี่ยรุ่นพี่ในหมู่บ้านร้องไห้เข้ามา
ตอนนั้น ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เนี่ยที่เป็นคดี
สิบแปดปีครับฝ่า
เป็นวัยที่แบบว่าเข้าสู่เรือนจำ
ใช่ใช่
พอดีเลย
ตอนเข้าเรือนจำเนี่ยสิบแปดปีสามเดือนรุ่นพี่แถวบ้านเข้ามาหาเสียใจทำอะไรเขาไม่ได้น้องเมียท้ายิง
อืม
ทำอะไรไม่ได้
แต่พี่คนที่ไปเป็นเขยเขาเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเราแค่นั้น
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
อยู่บ้านกันไม่ไกลกันมาก
อ่าก็คือคนรู้จักเรา
ใช่ครับ
มาขอความช่วยเหลือจากเราอืม
ใช่ครับ เราก็รับคำว่าเดี๋ยวเราไปจัดการให้ให้ขึ้นกรุงเทพไปเลย
ให้พี่คนที่มาบอกเราเนี่ยนะหนีไปกรุงเทพเลยเพราะว่าอะไร
ใช่ ให้ไปอยู่กับญาติเพราะว่าถ้าเผื่อคนนี้ตายจะได้ไม่เกี่ยวไง
นี่อายุสิบแปดนะเรารู้จักวางแผนการไว้แบบนี้แล้วไปได้ประสบการณ์นี้มาจากไหน
ครับ ครับ ตั้งแต่เด็กๆอ่ะอายุสิบเอ็ดสิบสองอะไรก็อยู่กับรุ่นพี่ที่เป็นแบบว่าชอบอ่ะ ใครเกเรเราเข้าเข้าหาส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดแหละถ้ามันเป็นวงการ
อืม ครับ เราคลุกคลีในสภาพแวดล้อมแบบนี้มาเราก็เลยรู้เรื่องพวกนี้มาว่าควรที่จะทำยังไงถ
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ ใชู่
กไหมฮะถ้าจะก่อนเกิดเหตุนี้
ใช่ ครับ
พี่วันนั้นก็หนีไปกรุงเทพ
แต่ไม่ได้ไปขณะที่เข้ามาหาเนี่ยบุหรี่นั้นหมดกีก็กินเหล้าเนี่ยพอเข้ามาหาเนี่ยก็กินเหล้ากันในวงเลยนะครับบุหรี่เนี่ยมันดันหมดเพื่อนเนี่ยออกไปซื้อบุหรี่ระหว่างที่ออกไปเนี่ยผู้ตายในคดีที่เข้าเรือนจำเนี่ยฝากบอกมาว่าใครที่เข้าไปหาไอ้นนท์เนี่ยเอาตีนไปฝักมัน
ครับ หมายความว่าไงใครที่เข้าไปหานนท์เอาตีนกวักมันนี่คือ
ใช่คือพี่ชายที่น้องเมียท้ายิงเนี่ยเข้ามาหาเราแต่ผู้ตายเนี่ยอยู่ที่ร้านค้าฝากบอกกับเพื่อนมาว่าใครที่เข้ามาหาเราเนี่ยเอาตีนไปฝักมัน
อืมหมายถึงพี่เขาเนี่ยเอาตีนไปฝากเขา
ใช่เราก็ถามพี่เลยอย่างผมถามโกเนี่ยว่าพี่ได้เอาตีนไปฝักมันไหมพี่บอกไม่ได้ไม่ได้ไปฝัก
ไม่ได้ฝาก
ใช่
อืม
ผมก็ติดเรื่องเลย
คนที่ซื้อเหล้ากลับมาในวงเหล้า
ใช่ครับ
มาเล่าให้เราฟัง
ใช่
แล้วพี่เราก็อยู่ตรงนั้นพอดีแล้วเขาบอกไม่ใช่เป็นอย่างที่เขาพูด
ใช่ ใช่ครับ
ติดเรื่องในที่นี้ทำไงต่อ
ออกไปเลยครับปืนออกไปไม่เจอคาดกันห้านาทีหลังจากนั้นผมก็ตามอยู่สองวันวันแรกเนี่ยไปไม่เจอวันที่สองเจอเนี่ยคนยังเยอะในตอนกลางวันมันเป็นในทุ่งนะก็เลยตัดสินใจไปรอดักในตอนกลางคืนก็ไปดักกันเพราะว่าคดีที่ผมเข้ามาผมมีคู่คดีผมก็ไปดักกันเนี่ยผู้ตายเนี่ยมันก็ขี่รถมาทางมันเปลี่ยวอ่ะแล้วดักอยู่ที่บ่อทรายเนี่ยจริงๆแล้วว่าถ้าตามแผนเลยก็คือให้หายไปเลยแต่
อืม คือตั้งใจไว้อย่างนั้นเลย
ใช่แผนมันไม่มันไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่เราวางไว้หรอกครับ
คือผิดพลาด
ผิดพลาด
ก็ต้องเปลี่ยนแผน
ใช่รุดจะกงมือเราไปฝ่างมอไซค์เลยเอาไม้เนี่ยฝ่างมอไซค์จอดมาปุ๊บเซมาเราก็จับปืนในมืออยู่ในมือข้างใช่ไหมจับคอไปแล้วก็ไม้ตีจนไม้เนี่ยป่นหมดเลย
อือหือ
ไม้ต้นยูคาเนี่ยบ้องประมาณนี้นะครับยาวประมาณนี้ตีเนี่ยไม้ป่นหมดเลยป่นเป็นเหมือนเป็นเหมือนซางอ้อยแต่หลุดสะบัดหนีหลุดไปได้พอหลุดไปได้เพื่อนกวดเพื่อนกวดแล้วเอามีดเนี่ยที่เป็นมีดโต้ที่มันติดอยู่หน้ารถเนี่ย
ครับ
เฟียงผู้ตายเนี่ยล้ม
โดนผู้ตายด้วย
โดนโดนกลางหลังครับโดนทั้งตึ๊บเลย
แล้วก็เสียหลักล้มลงไป
ใช่ล้มลงไปพอล้มลงไปเนี่ยจะวิ่งต่อแต่ตอนนั้นผมวิ่งกวดไปถึงทันแล้วบอกว่าถ้ามึงวิ่งต่อกูยิง
อืม
หยุดพอหยุดปุ๊บผมก็ถึงพอดีพอถึงพอดีก็เพื่อนอ่ะมีดอ่ะอยู่ในมือเรา
ครับส่งมาให้เรา
ส่งมา ส่งส่งมาให้เรา
อืม
เราก็ฟันไป
เข้าที่
ขมับ
ขมับ
สองทีก็ล้มลงไปปั๊มหน้าอยู่ผมกับเพื่อนเนี่ยก็ ยกจากกลางถนนเนี่ยนะ
ครับ
ไปไว้ข้างถนนอ่าแต่เนี้ยนอนคว่ำหน้าอยู่แบบเอียงๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เอียงเอียงเงี้ยผมก็นั่งยิงยองใช่แต่มืออยู่งี้แบบฟัมอยู่งี้แต่นอนราบกับพื้น
ก็คือว่าเอียงอย่างนี้ ครับ ครับ
เราก็นั่งยิงยองเนี่ยแหละอยู่ตรงหน้าข้างหน้าหัวอย่างนี้แหละเราก็มองนั่งยิงยองมองเฮ้ยมันมันเป็นยังไงวะมันตายยัง
คือเขานิ่งไปแล้วหลับตาด้วยถูกไหมฮะ
นิ่งไปแล้วอะไรเงี้ยใช่ เผอิญดันลืมตามาพอลืมตามาก็หัวอย่างเดียวเลย
ที่ที่เราถืออยู่ก็เล็งไปที่หัวอย่างเดียวเลย
หัวอย่างเดียวหัวกับคอไล่หมดเลยหกสิบเจ็ดแผลหนังคอติดอยู่ประมาณนิดเดียวตรงนี้หมดเลยครับ หลังจากนั้นก็เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ก็พวกเศษไม้ปนเศษขวดเศษอะไรเงี้ยเคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้งเราก็กลับบ้าน
แล้วคนคนนั้น
ตาย
คาที่
คาที่ครับ
นี่นะขอแสดงความเสียใจให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจให้กับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะสิ่งที่เรามาเล่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่จะเอามาสื่อให้เป็นอุทาหรณ์นะครับในการที่เรื่องเล่าเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องแค่คำพูดประโยคเดียวแค่นั้นแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ได้ไปรับโทษมาแล้วแล้วก็อยู่ในวัยที่สิบแปดปีนะครับก็คือวัยคึกคะนองนะครับที่ทำไปตอนนั้นก็คือรู้เท่าไม่ถึงการจริงถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกลับมา
ใช่ใช่คืนนั้นแยกย้ายเลยครับ
ก็ ครับ
เหตุเกิดประมาณหนึ่งทุ่มโพเพเพราะเราเลือกเวลาในตอนนั้นเราก็กลับมาบ้านพอมาถึงบ้านเนี่ยเราเห็นแล้วว่าไฟมันหมู่บ้านเนี่ยมันมันไกลกันจริงแต่มันเป็นทุ่งมันสามารถเห็นเหมือนทะลุกันไฟเนี่ยขึ้นท้องฟ้าเต็มเลยไฟไฟวอรถตำรวจพวกอะไรเนี่ยสว่าง
อ่าความมืดมันทำให้เราเห็นไฟพวกนี้ได้ชัดเจนเลย
ใช่กลับมาทีแรกจะมาเอาเอาตังค์ที่แม่เนี่ยจะเติมน้ำมันรถแล้วจะหนีเราก็บอกว่าแม่เอาตังค์สองร้อยจะเติมน้ำมันรถมอไซค์แล้วก็จะซื้อเหล้าด้วยแม่ย้อนกลับมาเลยบอกเหล้าในห้องมีลูกแม่ก็เดินออกมาเปิดไฟเจอสภาพเราเลือดทั้งตัวเลย
โอ้โห
หน้าหูคือหน้าเนี่ยไม่มีที่ว่างของเลือดเลยนะเพราะว่าเราฟันไปเนี่ยเลือดมันฉีดใส่หน้าเราใช่เลือดสามวันแล้วยังคาอยู่ในรูหูอย่างนี้
อ่าฮะ ก็ยังล้างไม่หมดอยู่เลยอืม
ใช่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 มาส่องดูตอนหลัง
ทีนี้แม่เปิดไฟเห็นสภาพเลือดอาบตัวลูกมาเลยแม่เป็นไงฮะ
ใช่ บอกแม่
บอกตรงๆเลยว่า
บอกตรงๆเลยแม่ไปฆ่าเขามานะแม่บอกหนีสิลูกหนีอยู่ไหมอะไรอย่างงี้แม่ก็ปกป้องลูกอยู่แล้วสัญชาตญาณแม่
ครับ ครับ
รักลูกอยู่แล้วปกป้องลูกสุดบอกไม่หนีแล้วแม่แล้วจะเอาไงเดี๋ยวเช้าจะไปงานศพจะไปทำศพ
เราจะไปทำศพไปงานศพนั่นหมายถึงศพที่เรา
ฆ่าเอง
ได้ทำไปเมื่อกี้สักครู่หนึ่ง
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมเราคิดแบบนั้นถ้าคนทั่วไปปกติที่เขาฆ่าใครเนี่ยเขาก็ต้องหนี
หนึ่งมันเรามั่นใจตรงที่แบบว่าไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นคนทำสองถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยใครจะมันคิดถึงมาว่าเราฆ่าเองแล้วเราจะมาทำศพเองแล้วเราจะมาอยู่ในงานศพเองตลอดทุกคืนยันเผา
ครับ ต้องบอกน้องๆก่อนว่าอย่าทำตามนะครับอันนี้ดูไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะน้องๆนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมนะแล้วไงต่อฮะอีกวันหนึ่ง
รุ่งเช้า
รุ่งเช้า
โทรหาเพื่อนเลยเมื่อคืนมีคนโดนฆ่าตายนะมึงไปงานศพไหม
เหมือนเราไม่รู้เรื่องกันเลยทั้งสองคน
ใช่เหมือนเราไม่รู้เรื่องใช่ครับเพราะว่าเหมือนแม่แม่แม่ทางเพื่อนด้วยอยู่ใกล้ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็บอกว่าเฮ้ยมึงมาดิมึงมารับกูดิเราก็เลยไปรับเพื่อนแล้วก็ไปที่วัดพอไปถึงวัดเนี่ยก็ศพก็ถึงวัดแหละพอผู้ตายก็เดินมาหาเราก็คือรู้จักเราอยู่แล้วนนท์มึงรู้ไหมว่าว่าใครฆ่า เราก็ตีมึนแหละผมก็ไม่รู้นี่
ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปถึงงานเนี่ยพอพ่อคุยกับพ่อแล้วพ่อก็บอกว่าอ้าวอาจารย์มึงว่างปะล่ะไปรับอาจารย์มึงมาทำศพหน่อยผมก็ไปรับอาจารย์ผมที่หมู่บ้านผมกลับมาทำศพด้วยกัน
กลับมาอีกพร้อมกับอาจารย์
ใช่
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนั้นก็คือเหตุการณ์ปกติทุกคนก็เชื่อว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่า
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า มือก็กำอยู่งี้มือผู้ตายก็กำอยู่งี้ตอนนี้จะต้องมัดตาสั่งแล้วมันจะต้องเข้ารูปงี้มือกำอย่างนี้เราก็ง้างนะง้างง้างง้างแต่เนี้ยเส้นมันยืนมาก็กำมือเราถ้าเป็นคนอื่นน่าจะตกใจเพราะว่าเหมือนง้างปุ๊บแล้วกำกลับเลย
อ๋อ
ใช่
ขอคือง้างปุ๊บแล้วเขากำกลับไปเลยปุ๊บ
ใช่ใช่ใช่กำกลับเป็นเหมือนเส้นยึดอ่ะ
อย่าว่าแต่คนอื่นถ้าเป็นผมอะผมตกใจแน่นอน
ใช่เหมือนแบบตอนตายผู้ตายเนี่ยกำมือไว้อย่างนี้แน่นๆเลย
ก็อย่างที่บอกที่เล่าไปว่าคือกำอย่างนี้แล้วก็หันมาอย่างนี้ถูกไหมฮะแต่เราไม่ตกใจหรอกประสบการณ์เราเราเคยทำมาอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่กำอย่างนี้แน่ๆใช่ครับใช่จริง ใช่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 มันมันต้องง้างใช้แรงแล้วก็ง้างแรงมันก็ออกนะพอง้างแรงก็เราก็เข้าคอ
ครับ อ่าทีนี้เข้าแล้ว
ใช่ ทีนี้ตาถลนตาเนี่ยเลือกออกมาเพราะโดนแถวๆนี้เยอะเงี้ยตาปิ้นเราก็กดตาให้มันลง
กดตาเข้าไปอีก
ใช่ครับเพราะว่ามันไม่เหมือนในละครหรือว่าในหนังที่จะเอามือลูบเบาๆแล้วตาคนมันจะปิดนะ
อ่าฮะ
มันต้องกดเปลือกตาลงมาแรงๆตาถึงจะได้ปิดหลังจากนั้นแล้วก็เหล้าไปซื้อเหล้ามากลมตอนนั้นเหล้าขาวหนึ่งร้อยบาทเหลือเงินทอนสิบห้าบาทก็ยัดใส่เป็นเงินปากผีไปสิบห้าบาทให้ไปเยอะหน่อยให้ไปซื้อทางเยอะหน่อยปกติเขาใช้ไปใช้บาทเดียวใช่ไหม
อืม ครับ บาทเดียวก็ได้
งานนี้ให้ไปสิบห้าบาททีนี้ก็เอาศพลงลงทำพิธีอะไรปกติงานศพทุกคืนผมก็ไปทุกคืนกลับเที่ยงคืนทุกคืนเหล้าไม่มีไปซื้อเหล้าไพ่ไม่มีไปเอาไพ่มาเล่นก็
ทำเหมือนปกติงานศพทั่วไปที่เราเคยอยู่ในพิธีที่เราทำกันมาแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
งานศพไว้กี่วัน
สามคืน
ไปทุกคืนเลย
ทุกคืนเลย
จนสุดท้ายวันสุดท้ายวันเผา
วันเผา วันเผาครับวันเผาผมก็ไปถึงวัดแต่เช้าแหละเราเป็นคนทำเราก็ต้องไปก็ไปแต่เช้าคนก็ไม่ได้อะไรนะพอสิบเอ็ดโมงอะสิบเอ็ดโมงเช้านะพระต้องขึ้นเทศขึ้นแจงนะแม่ผู้ตายเนี่ยผีเข้า
ครับ ตอน สิบเอ็ดโมงเช้า
ใช่ครับพระกำลังขึ้นเทศอยู่ใช่ขึ้นอยู่หน้าเครื่องตั้งเลยเครื่องตั้งศพคนตายเนี่ยมาเข้า
ผีเข้า ท่ามกลางผู้คนเนี่ยมาร่วมงานคือเห็นกันหมดว่าแม่คนนี้โดนผีเข้าถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ
บอกชื่อเราหมดเลยว่าเราเป็นคนฆ่า
ทั้งหมดกี่คนชื่อ
ห้าคน
ห้าคนนี่บอกชื่อตรงเป๊ะเลยห้าคนเลย
ใช่ครับใช่ครับมีอีกคนหนึ่งที่บอกผิดเพราะอีกคนหนึ่งอยู่ที่รถไม่ไม่ได้ไปแต่อยู่อีกชื่ออีกคนที่พูดมาเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันไม่เห็นเห็นผมเนี่ยจังๆเลยสี่คนแต่อีกคนอยู่ที่รถซึ่งไกลจากที่ผู้ตายตายผมชื่อแรกไงว่าเราเป็นคนฆ่าอยากกินเบียร์ญาติก็เอาเบียร์มาเปิดนะก็ดกเบียร์ไม่กี่ทีเบียร์ก็หมดขวดนะสูบบุหรี่ซึ่งซึ่งซึ่งแม่ผู้ตายเนี่ยไม่ได้กินไม่ไม่ได้กินเบียร์ไม่ได้สูบบุหรี่อะไรเงี้ย
อุ้ย อืม ครับ แล้วพอตะโกนเสร็จเสียงสิ้นเสียงปุ๊บคนในงานรวมทั้งญาติพี่น้องเขายังไงเขาเขา
มองมาที่เรา
แล้วนนท์ล่ะพอเขาพูดชื่อเรามาทุกคนแล้วเนี่ยนนท์มีอาการยังไง
เฉยๆครับ
เพราะว่าอะไร
เราไม่กลัวจริงๆแล้วตอนนั้นนะเราไม่กลัวหรอกญาติผู้ตายหรือว่าผีที่มันที่ที่เราฆ่าไปแล้วเนี่ยเราเราเราไม่ได้มีความกลัวเรามีความคิดว่าเราต้องนิ่งให้ที่สุดไม่ให้เขารู้ว่าเราเป็นคนทำ
เพื่อ อ่าเพื่อแสดงให้มันเนียนคือยังไงก็ยืนกันต่ายขาเดียวอยู่แล้วว่าเราไม่ใช่ฆาตกรเพราะคนที่เราทำเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ ใช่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  ใช่ก็ตายขาเดียวอยู่แล้ว ใช่
ซึ่งพูดไม่ได้
ใช่ครับ
แต่สายตาในร่วมงานญาติพี่น้องเขาเนี่ยมองมาที่นนท์แล้ว
ใช่นะมองมาแล้วมองมาที่เราคนเดียวเลยรับน้ำนะน้ำมาเสิร์ฟส่งให้ผมนี้ยังมือไม้สั่นอย่างนี้เลย
อืม
เขาหิวข้าวใช่ไหมเข้าไปในครัวเนี่ยแม่ครัวแบบว่าเลิกลักไปหมดเลย
ครับ อืม
สั่นไปหมดเพราะเสียงซุบซิบในงานมัน มันกล้องไปหมดเรามองไปทางไหนเนี่ยคนจากมองมองมาเราก็ปุ๊บปุ๊บคุยอะไรอย่างงี้แต่เราก็ฝืนอยู่นะฝืนอยู่ยัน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 เผา
ครับ แล้วหลังจากที่เขาพูดชื่อกินเบียร์สูบบุหรี่นานไหมฮะกว่าเขาจะกลับมาเป็นปกติ
เราเดินเข้าไปเราเดินเข้าไปไม่ได้ไปหาครับมันเป็นหน้าเครื่องตั้งแล้วก็จะมีเสาอยู่หน้าเครื่องตั้งก็ประมาณ เจ็ดแปด เมตรอยู่ห่างกับแม่
ครับ แม่แม่ผู้เสียชีวิต
ใช่ผมก็ยืนเนี่ยกอดอกดูสักพักก็ออกไป
ร่างร่างนั้นนะฮะที่บอกว่าผีเข้าเนี่ยก็คือกลับมาเป็นปกติ
ใช่ครับ กลับกลับมาเป็นปกติ
แล้วจบแค่นั้นไหมฮะ
ยังครับหลังจากที่ออกไปแล้วเนี่ยเราก็เดินไปไหนคนก็มันก็แบบว่าซุบซิบกันทั้งงานอยู่แล้ว
มีความหวาดกลัวมีความระแวงแล้วในการที่กับแม่ผู้ตายเขาพูดมาอย่างนั้นน่ะถูกไหมฮะเขามีความเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
มาแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ก็เลยมีความที่แบบนนไปไหนก็แบบเฮ้ยหลบ
ใช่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 ครับตอนนี้ก็ทิ้งระยะเวลาไปนานนะตั้งกับสิบเอ็ดโมงยันยันยันก่อนที่จะศพเคลื่อนจากศาลาไปที่เมน
หลีกถูกไหมฮะ จะบอกว่ายังไม่จบแค่นี้
ใช่ครับยังไม่จบพอเอาศพเนี่ยลงจากศาลาเนี่ยไปที่เมนเนี่ยศพต้องวนสามรอบก่อนที่จะยกศพขึ้นขึ้นขึ้นบนเมนขึ้นเตาเผาเลย
อืม อ่าขึ้นเตาเผา
ระหว่างที่วนสามรอบเสร็จเนี่ยพอศพกำลังจะยกขึ้นไปตะโกนเลยเข้าอีกรอบหนึ่งแม่แม่ผู้ตาย เหมือนคนขี่ปวดนาค
ผู้ตายเนี่ยโดนขี้ไปแล้วคือขยับ
ใช่ครับโดนขี้ไปแล้วโดนขี้ไปแล้วโดน
ขยับอะไรไม่ไม่ได้แล้วคือหันหน้าออกไปทางนู้นทาง
ใช่ครับก็ง้างคอ
ถ้าคอเขาอยู่งี้ถูกไหมอืมแล้วหลังจากนั้น
ใช่ เราก็ตะโกนอยู่พักนึงอะไอ้เหี้ยมึงมั่วเหรอไอ้สัตว์อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นคำพูดมันเยอะที่ออกไปอะดอกแรกอะสุดปอก
กำอย่างนี้เลยนะแล้วก็
กำอย่างนี้ครับกำเด็กอย่างนี้อยู่แล้ว
กดเข้าไปอืม
ใช่กำ
สุบ
ง้างสืบ ที่คอเนี่ยแผลประมาณรวมหน้ารวมหลังด้วยนะเพราะว่าหลังจากแทงตรงเนี้ยสะบัดหลุดไปมีไล่แทงอีกคอเนี่ยยี่สิบแปดแผลครับ
ครับ อืม
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ